สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะจะมาตอบคำถามของน้องคนนี้นะคะ อยากจะบอกว่ามณฑลนี้เป็นมณฑลที่แบบมีข่าว ที่แบบ อ่านแล้วแบบ เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ เมืองซินเจียงนะก็อยู่ชั้นอยู่ตอนบนของประเทศจีนเลยนะคะ เขาจะอยู่ใกล้กับหลาย ๆ ประเทศนะคะ เช่นมองโกเลีย รัสเซีย คาซัคสถาน อัฟกานิสถาน ปากีสถาน อินเดีย คีร์กีสถาน แล้วก็ทาจิกสถานค่ะ ซึ่งมณฑลนี้นะคะก็จะมีหลากหลายชนเผ่ามาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะชาวอุยกูร์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวหลาย ๆ ข่าวนะคะ ที่ ได้ข่าวมาว่ารัฐบาลจีนเนี่ยก็มีการตั้งแคมป์แล้วก็พยายามที่จะหยุด ชนเผ่านี้ไว้ค่ะ ซึ่งพี่อีก็ไม่อยากเข้ารายละเอียดเยอะนะคะ แต่ว่าก็มีการได้รับความสนใจจากแหล่งข่าวหลายๆแหล่งข่าวในประเทศโซนยุโรปอเมริกาค่ะ ซึ่งมณฑลนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เขาจะผลิตโซลาร์แผงนะคะ แล้วก็จะมี ทางพวกเหมืองแร่ด้านน้ำมันอะไรเงี้ยค่ะ จะค่อนข้างเยอะนะคะนี่จะเป็นเศรษฐกิจของเขานะคะ มหาวิทยาลัยชั้นนำของมณฑลนี้ก็ไม่มีนะคะ แล้วก็ศาสนาส่วนใหญ่นะคะ ในมณฑลซินเจียงก็คือศาสนาอิสลามค่ะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของประชากรนะคะ เป็นศาสนาอิสลาม ซึ่งความจริงแล้วพี่อี้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้น้องๆไปเรียนต่อที่มณฑลนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เออพี่ว่ามันไม่ค่อยที่จะปลอดภัยเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้น้องๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามอะไรนะคะ สามารถลองไปดู playlist ข้างล่างของพี่อี้ได้นะคะ พี่อี้ได้จัด playlist มาให้แล้วว่าพี่อี้เคยทำอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ สามารถลองไปดูก่อน แล้วถ้าสมมติพี่อี้ไม่เคยทำวิดีโอที่เราอยากจะรู้เลยเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย